แต่งแบบว่าไม่ต้องให้พูดว่าสวย เอาเอาตามตามใจฉัน ฉันคิดว่าฉันสวยก็สวย
แม่
มันไม่มีปัญหาใช่ไหมคะในการแต่งหน้าไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
เขียว เขียว
อ๋อ
เราอยากได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่าง อืม อืม อย่าสะบัดแรงเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมันก็กระเด็นตากล้องหรอก อืม แล้วเอาอันนี้ขีดใต้ตาได้ด้วยเหรอ
จ้ะ
โอ้
ทุน
โอเค โอเค อืม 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 น้องไม่ต้องใช้ที่หนีบตาเลยอะอ๋อไม่ใช่ที่หนีบตาที่ดัดขนตา
อืมแดดร้อนแดดร้อน
จ้ะ
อันนี้แก้วหนูเหรอแม่
จ้ะ
เหรอ
แดดร้อน แดดร่มก่อนเนาะค่อยไปเล่น กลับมาก่อน ดูปลาก่อนเร็ว ปลามันไปไหนแล้วไม่รู้
เอาแป้งไม่ทาเหรอฮะ
บอกค่ะ
ฮะ แป้งไม่ทา
พื้นพื้น
อ๋อ เขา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 เน้นปากและและตาและคิ้วแป้งไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตบแป้งครับ เบาๆอ๋ออ๋อไม่ตบค่ะอ๋อไม่ทาแป้งไม่ทาค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แค่นี้
สวยว่านอ่ะประเทศ
นี่ค่ะ
ได้แค่
เอาสวยแค่นี้ยาวแค่ไหนเนาะเออ
เอาไปที่อันนี้
เบาๆค่ะนั่งนั่งแต่งหน้ากินเหล้าเบาๆไม่ได้มีอะไรมากมาย
ตัว อะไรอยู่ข้างใน
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้านางไปข้างนอกนางจะจัดเต็มกว่านี้ค่ะวันนี้ไม่ได้ไปไหน
ไดโนเสาร์เหรอ
ผู้ชายไม่ได้นัดค่ะ ก็เลยโอ้ยดูค่ะดูหน้า